เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
ตอนนี้นะครับผู้อยู่ที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับและตรงนี้นะผู้มาอยู่กับกลุ่มจักสานก้านจากบ้านนายอดทองอยู่กับพี่บอลแล้วด้วยแล้วก็แม่ๆทุกคนนะครับสาวๆทั้งนั้นเลยนะตรงนี้นะ
ครับ
แน่นอนครับตามชื่อกลุ่มเลยจักสานก้านจากก็ต้องใช้
ก้านจากครับ
ก้านจาก
มันเป็นพืชชุมชนของจังหวัดตรังครับสองฝั่งแม่น้ำตรังเนี่ยครับเยอะมาก
แล้วทีนี้พอเยอะปุ๊บเราก็ใช้ประโยชน์จากต้นจาก
ครับใช้ได้ตั้งต้นเลยครับตั้งแต่รากจนถึงใบครับ
ส่วนตรงนี้ที่เป็นกลุ่มเราเนี่ยเราใช้ในส่วนของใบเหรอ
ส่วนมากจะเป็นใบครับนะครับ
อันนี้คือ ใบจาก
ใบจากสดๆครับ
สดๆมาแบบนี้นะฮะ
ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตตรงนี้นี่อันนี้คือที่มาของคำว่าปากกัดตีนถีบ
ใช่ครับ
ยังไงปากกัดตีนถีบโชว์หน่อยอ่ะปากกัดตีนถีบต้องยังไงแม่คือเราได้ใบจากมาแบบนี้นะเราต้องลอกออกใช่ไหมครับพี่บอล
เรา เรา ครับลอกเอาเยื่อมันออกครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเมื่อก่อนก็จะประมาณนี้เลยนะครับปากกัดปุ๊บหนีบไว้ดึงออกมาที่ดึงออกมานี่คือดึงอะไร
ปากกัดนิด ดึงเยื่อจากมาครับ
นี่ปื๊ดออกมาเนี่ย
อืม
ส่วนที่เราได้ตรงนี้มันจะมี2ส่วนใช่ไหมครับแม่อันนี้เราเอาไว้ใช้
อันนี้ ไว้ใช้เป็นใบยาสูบ
ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเหลือใช้แล้ว
เหลือใช้เป็นขยะครับ
ถ้า ก็จะเหลือเป็นเยื่อแบบนี้นะครับเยื่อปุ๊บมันก็จะติดก้านมาด้วยแบบนี้
ติดเราใช้หมดเลยครับทั้ง3ก้านตัวก้านเล็กเนี่ยด้านข้างเราจะทำชิ้นเล็กๆที่มีความละเอียดนะครับส่วนตัวก้านใหญ่จะทำชิ้นที่มีความแข็งแรง
ครับ เราเนี่ย
ก้านจากมันจะมีความยาวกว่าก้านมะพร้าวครับแล้วก็มันหักได้
โอ้
ไม่หักครับงอได้มากครับมันก็มีความยืดหยุ่นใช่ครับ
มีความเหนียว ยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงด้วย
แข็งแรงมันเป็นพืชน้ำเค็มครับมอดไม่ขึ้นครับอยู่ได้เป็น20ปีครับสมัยก่อนมันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมมาเขาใช้ตำแต่พวกเสวียนหม้อครับไว้รองก้นหม้อรองกระทะในครัว
จ้ะ ฮะ
แล้วก็หลังๆก็มีหน่วยงานราชการก็มาให้ความรู้มาพัฒนาแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์
อืม ครับ
หลายอย่างเพิ่มขึ้นครับ
เดี๋ยวผู้พาไปดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์จากสารจากก้านจากเนี่ยมีอะไรน่าซื้อบ้างลุยเลยไหมพี่ขายเต็มที่นะวันนี้นะ
ครับได้ ครับได้ครับ
มาดูสินค้านะครับ จักสานก้านจากเยอะมากๆและงานเนี้ยบสุดๆนะพี่บอลเดี๋ยวเราเริ่มจากเล็กๆน้อยๆไปก่อนนี่
ครับ อันนี้เป็นภาชนะใส่น้ำครับเขาเรียกว่าติหมา
ติหมาใส่น้ำในนี้ไม่รั่วแน่
ไม่รั่วแน่นอนครับ
อยู่ในนี้ใส่ไอติมเข้าไปได้นะครับอย่างนี้ขายกันยังไงครับเนี่ย
อันนี้ส่งใบละ10 บาทครับ
น่ารักมากนอกจากนี้มาอย่างนี้ปุ๊บมีหลอดด้วยนะ
หลอดเป็นหลอดไม้ไผ่ครับ2 บาทครับ
นี่ 2 บาทนะครับหลอด2 บาทตัวติหมานี่10 บาท ทั้งหมดเข้าคู่นี้ 12 บาทเท่านั้นเอง
ครับ
ใครสนใจนะเปิดร้านอยากได้อะไรแบบไปใส่แบบเก๋ๆนี่เลยใช้ได้ ต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็ทำเหรอครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นสร้อยคอมโนราครับย่อลงมาเป็นลูกปัด
นี่
350 บาทครับ
350นะครับสวยมากเลยพวงกุญแจ
พวงกุญแจ60ครับ
60 บาทนะฮะมีหลายสีเลยต่อกันที่กระเป๋าใบนี้ดีกว่า
ครับ
สวยมากเลย
เป็นก้านจากผสมผ้าครับ
นี่ ทำจากก้านจากนะครับเอามาสานสวยมากเลยนะฮะ
ใช้การย้อมสีมาเพิ่มลวดลายครับ
อย่างเงี้ยทำอย่างนี้ประมาณกี่วันครับถ้าเป็นทรงประมาณนี้
อันนี้ประมาณ2 วันครับ
คือเราก็จะสานตัวจากเรียบร้อยปุ๊บก็มาเย็บรวมกับผ้านะครับข้างในแบบนี้มีซิปสวยงามนะครับมีกระเป๋าแยกให้ด้วยนิดนึง
ครับ
ใบนี้เท่าไหร่
600ครับ
600 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมมีสายให้ด้วยนะครับอันนี้เอาไปสะพายได้มี2ไซส์
ไซส์นี้800ครับใหญ่ขึ้นมานิดนึง
นี่ ไซส์เล็กอันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก600 บาทไซส์ใหญ่เนี่ย800 บาทนะครับงานดีมากนะครับเนี้ยบสุดๆนะครับคุณผู้ชมต่อกันที่ใบนี้นะครับ ทรงน่ารักมาก
เป็นกระเป๋าหูรูดครับ
คือแข็งแรงนะครับคุณผู้ชมข้างในก็กว้างอยู่นะ
ครับ
มีทั้งเป็นใบเล็กกับใบใหญ่นะครับวิธีการรักษาต้องยังไงครับ
ก็เราเก็บในที่แห้งครับ
อย่าให้โดนน้ำแล้วถ้าบังเอิญโดนน้ำล่ะ
ครับ โดนน้ำแล้วก็ตากแดดได้ครับ
ตากแดดได้ใช่ไหมฮะ
ก็อย่าให้มันชื้นนานๆครับ
สวยมากนะครับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับใบเล็ก450ใบใหญ่
500ครับ
500 บาทนะครับเลือกได้เลยไซส์ก็ต่างกันไม่มากนะครับอยู่ที่ว่าชอบสไตล์ไหนนะครับกระเป๋าไปแล้วเอากระเป๋าไปให้หมดเลยขายยังไงครับใบนี้
อันนี้1,200ครับ
1,200 บาท
ผสมลูกปัดมโนราครับ
โอ้โหมีลูกปัดมโนราให้ด้วยนะครับสวยมากเลยนะครับส่วนถ้าใครอยากได้เรียบๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้500ครับ
500 บาทนะครับเลือกได้เลยชอบแบบไหนนะครับมาทรงนี้บ้างนี่ถือเก๋ๆเลยนะ ใบนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้1,200ครับมันจะเป็นงานทอครับ
ก็คือใช้
ใช้เทคนิคการทอเสื่อครับ
ทอเหมือนการทอเสื่อนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นรูปทรงของกระเป๋านะครับเท่มากนะครับคุณผู้ชมนี่ด้านในเป็นแบบนี้นะฮะ เบามากแต่แข็งแรงแน่นอนนะครับอย่างนี้คือถ้าชอบ แบบนี้เลยแต่ว่าเป็นสีอื่น ทำให้ได้ไหม
ทำได้ครับ
ก็สั่งได้
สั่งได้ครับ
เลือกได้เลยนะครับหรือจะเอาเรียบๆก็บอกได้
ครับ
ราคาก็คุยกับทางกลุ่มได้เลยนะครับมาที่ของใช้บ้างนะครับเริ่มจากโอ้อันนี้น้ำหนักดีมากเลย
ใช้ก้านผสมกับใบครับ
ใบนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้1,500ครับ
1,500 บาทนะครับซื้อไว้ ติดบ้านใส่ของใส่อะไรได้มาที่ใบนี้บ้างนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตะกร้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับราคาเท่าไหร่ครับใบนี้
650ครับ
650นะครับมาต่อกันที่ ตะกร้า
ตะกร้า
ตะกร้านี้ใส่เสื้อผ้าหรือว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้หมดเลยนะครับ
ได้หมดครับ
สวยมากเลย
650ครับ
650 บาทนะครับใบนี้นะฮะสินค้าทุกชิ้นนะคือแข็งแรง คือไม่มีแบบอ่อนยวบยาบหรือว่ากรอบอะไรเลยอ่ะมันแข็งแรงมากเลยพี่
ครับ
นี่คือ คุณลักษณะเด่นของเขาเลยใช่ไหม
ครับแล้วก็อยู่ที่ฝีมือของช่างด้วยครับ
ใช่เลยนะครับ
ความชำนาญ
ยังมีตะกร้าอีกนะครับตะกร้านี่มีหลายแบบนะ
อันนี้ หลายแบบครับอันนี้เป็นก้านอย่างเดียวครับก้านตรงกลางครับก้านใหญ่ของมัน
อ๋อ โอ้ถึงได้ความแข็งแรงแบบนี้นะฮะแล้วสวยมากเลยใบนี้เท่าไหร่ครับ
ใบนี้550ครับ
550อุ้ยทำไมราคา น้อยกว่าใบนี้อีกอะ
อันนี้มันจะยากกับการ ควั่นใบตรงนี้ครับมันคนละลายกัน
อ๋อจ้ะ
อันนี้เป็นงานออกแบบใหม่ครับ
อ๋อ
ขั้นตอนจะเยอะกว่า
ครับมีอีกใบหนึ่งนี่ใบนี้ก็สวยนะครับคุณผู้ชม
ใบนี้900ครับ
นี่ใบนี้900อ๋อเพราะว่ามันยากใช่ไหม
ใช้ใบครับ
นี่นะครับใบนี้นะครับราคา900 บาทเพราะว่าใช้ทั้งในส่วนของใบนะเนี่ยตรงเนี้ยที่เห็นเป็นควั่นๆตรงเนี้ย
ครับ
ใช้ใบนะครับมาสานแล้วก็จะมีส่วนตรงนี้ด้วย
ครับส่วนก้านครับ
ที่ใช้ก้านนะครับเพราะฉะนั้นมีทั้งก้านทั้งใบอยู่ในนี้แล้วนะครับราคาเลยสูงกว่าหน่อยหนึ่ง
ครับ
900 บาทนี่แค่แบบสินค้าบางส่วนเท่านั้นนะครับของทางกลุ่มยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมครับพี่บอลเข้าไปดูได้ที่ไหนฮะ
ครับ เพจของจักสานก้านจากบ้านนายอดทอง
หรือว่าเดี๋ยวผู้จะฝากเบอร์ติดต่อของทางชุมชนของทางกลุ่มไว้ให้อยากจะได้แบบที่นอกเหนือจากที่เราเอามาโชว์เนี่ยทำได้ไหม
ทำได้หมดครับพวกตะกร้าเนี่ยอยากได้ขนาดเท่าไหร่คือสั่งได้เลยครับ
จ้ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ของน่าซื้อมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แห่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.